บรรดาลูกหลานทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันที่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การบันทึกเสียงคราวนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่า เมื่อวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้เดินทางไปที่จันทึก เป็นหน่วยทหารเกษตร ซึ่งมีพันโทศรีพันธ์วิชุพันธ์เป็นเจ้าภาพ แล้วก็วันที่สิบสามได้มีโอกาสไปชมสุนัขสงคราม ที่ทำการฝึก รู้สึกว่าคราวนี้ลูกหลานไปรวมกันทั้งหมด ความจริงหลานไม่มี มีแต่ลูกกับน้องกับแม่ ที่ไปรวมกันที่นั่นก็เห็นจะประมาณแปดสิบเศษ ความจริงยังไม่ครบ แล้วก็ได้ไปชมการฝึกสุนัข ในเบื้องต้นรู้สึกว่าสุนัขนี่มีระเบียบดี มีวินัยดีมากมีความเคารพผู้บังคับบัญชาได้ดี รู้ เมื่อดูสุนัขแล้วก็รู้สึกในใจ ว่าเวลานี้คนเรา จะว่าบางคน ก็ควรจะตอบกันว่าหนาคน ที่รู้สึกว่าจะมีวินัยสู้สุนัขพวกนั้นไม่ได้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมักจะเลยเถิดไปเสมอ ฉะนั้น ถ้าหากว่าคนทุกคน ถ้าจะเอาวินัยและระเบียบของสุนัขพวกนั้น มาประพฤติปฏิบัติชาติของเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ที่พูดนี่ไม่ใช่ประณามบุคคลทั้งหลายคนดีเขามีมาก แต่คนเลวที่เลวเลยพอดีก็มีมาก รวมทั้งนักบวชที่เลวเลยพอดีก็มีมากเหมือนกัน พอเวลาตกกลางคืน ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ไอ้เรื่องร้องรำทำเพลงนี่ลูกรักทั้งหลาย พ่อไม่ได้สนใจมานาน แต่ว่าคืนนั้นมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง ว่ามีความชื่นใจแทนที่บรรดาลูก น้องและแม่ ท่านหลายที่ไปรวมกันในที่นั้น จะทำพิธีการรอบกองไฟ กับเราก็ทำกันใต้แสงไฟ ส่วนกองไฟก็ลุกโชนอยู่ข้างนอก เราทำกัน คำว่ารำเราหมายถึงว่าลูก บรรดาลูกรักตน้องและก็แม่ มันนั่งร้องรำทำเพลง ในวันของเด็ก แต่ความจริงพวกที่ไปนั่งก็เด็ก เพราะว่าเด็กมากบ้างเด็กน้อยบ้าง ร้องรำทำเพลงกันแบบสนุกสนาน แต่ว่าการร้องรำทำเพลงของบรรดาลูกๆทั้งหลาย พ่อนั่งดูอยู่กับพระ แต่พ่อตาลายไปหมดมันเป็นคนแก่ มองไม่เห็นหน้าลูกไม่รู้ว่าลูกคนไหน รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เพราะอาศัยหูฝ้าตาฟางคนแก่ตาไม่ดี กลับไปเห็นภาพอีกภาพหนึ่งเข้ามาแทนที่ นั่นก็คือด้านขวาเป็นภาพของสตรีทั้งหลาย แต่งตัวสวยสดงดงามเหมือนนางฟ้า แต่ว่าด้านทางซ้ายเป็นพวกของผู้ชาย การมารวมตัวฟ้อนรำกันในวันนั้นรู้สึกว่าพวกเขามากกว่าพวกเรามาก ถ้าจะนับประมาณกันก็ฝ่ายละหลายหลายพัน ฝ่ายผู้หญิงเขารำชดช้อยสวยสดงดงามมากรูปร่างหน้าตาเขาก็สวย คนที่เป็นหัวหน้าสาย เห็นบอกนามว่าชื่อว่าพันวดีศรีโสภาค เธอแต่งตัวชุดสีทอง แล้วก็ทุกคนที่แรกก็รู้สึกว่าจะแต่งตัวชุดสีเขียว จึงได้ถามเธอว่าทำไมจึงไม่ต้องแต่งชุดสีทองให้เหมือนกัน เธอก็ตอบว่า ถ้าท่านพ้นหน้าแต่งชุดสีทอง แต่ว่าลูกน้องแล้วคนรองรองลงไปคนจะเป็นสีเขียว จึงได้บอกกับเธอว่าควรจะเป็นสีทองทั้งหมด เพราะว่าทุกคนถือว่าเป็นคนเสมอกัน โดยตำแหน่งหน้าที่เดิมไม่ได้เคยคิดว่าใครใหญ่ใครเล็ก มีความรักเท่ากัน และมีความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมสม่ำเสมอกัน เธอทั้งหลายพวกนั้นก็กราบหัวหน้าก็กราบ และทั้งหมดก็ปรากฏว่าแต่งเป็นชุดสีทอง นั้นหลังจากนั้นเธอก็รำกันต่อไปสำหรับฝ่ายชายอยู่ข้างซ้าย รู้ว่าแต่งรู้สึกว่าแต่งตัวตามสบาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพญาอันธพาลรำขวานน่ารัก ตอนที่เขาร้องว่าขุนแผนจะขึ้นสีหมอก ตอนนั้นพญาอันธพาลก็สร้างภาพม้าสีหมอกขึ้นมา สูงใหญ่มากแต่โดดปั๊บหัวทิ่มดินเลยหลังม้าไป แค่แกล้งตลก เขาบอกว่าไอ้ม้าตัวนี้มันเล็กเกินไปแต่ความจริงมันสูงใหญ่มาก ความลำขวานควงขวานได้ดี เมื่อเพลงนั้นจบจวนจะจบก็ปรากฏว่าไม้พวกหนึ่งจากด้านทิศเหนือ พวกนี้ปริมาณที่มารู้สึกว่าจะเลยแสน ก็บอกว่าขอให้ร้องเพลงนี้ใหม่ ชอบใจจะมาเล่นด้วย เรื่องมันก็เกิดความสงสัยกันขึ้น ตอนนี้ตอนที่เขาจะร้องใหม่รู้สึกว่าหัวหน้าคณะต่างๆเข้ามายืนอยู่ข้างหน้าเรียงรายกันเป็นแถว จึงได้ถามว่าวันนี้ทำไมจึงสนุกสนานมากเป็นกรณีพิเศษ เคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วไม่เห็นสนุกสนานแบบนี้ ท่านก็บอกว่าท่านทราบไหม ระหว่างนี้เขมรเคารพกัน และเขมรฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้แต่ก็ถือว่ายังไม่แพ้เด็ดขาด สงครามในอินโดจีนยังจะยืดเยื้อต่อไปอีกนาน และก็ในที่สุด ผลที่มันจะเกิดขึ้นมาก็จะกลับจากซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายหรือว่าหน้าเป็นหลังหลังเป็นหน้า แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นเรื่องสำคัญ คือในระยะตอนต้นวันนั้นความจริงท่านบอกเลิกเหมือนกันแต่จำไม่ได้ ต้องมาทวนตอนหลังนี่ว่าบอกเลิกวันนั้นมันเลิกอะไรกัน แต่ก็บอกว่าเลิกต้นเป็นเพชฌฆาตฤกษ์ แล้วก็วันนั้นเป็นวันสามัคคีคือวันเด็ก ที่ไหนที่ไหนเขาก็มีความรื่นเริงกัน มีความพร้อมเพรียงกัน นั่นแสดงว่าคำว่าเพชฌฆาตฤกษ์เป็นฤกษ์ที่เราจะต้องประหารประหารศัตรูให้พินาศไป และนับตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามนาทีเป็นต้นไปเป็นราชาฤกษ์ นี่ก็หมายถึงความว่าถ้าเราจะต้องประสบกับสงคราม และปราบปรามอริราชศัตรู แต่ว่าในที่สุด เราจะสู้ข้าศึกได้และเราก็ชนะ จะตกอยู่ในฐานะความเป็นราชาคือความเป็นใหญ่ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าให้นั่งถึงที่นี่จนกว่าจะถึงยี่สิบสี่นาฬิกา หรือว่ายี่สิบสี่นาฬิกาไปแล้วจึงจะลุกจากที่นี่ได้ เพื่อรับรองฤกษ์นั้น ตอนนี้ก็ชักสนุกสนุกกับท่าน เมื่อท่านสนุกแล้วก็เลยสนุกกับท่านไปด้วย สนุกแบบไหนสนุกก็ดูเทวดาร้องรำทำเพลง แล้วก็มีทั้งเทวดามีทั้งพรหมมีทั้งอะไรเสร็จ พวกของเราก็มีตั้งแต่ยศพลโทลงมา ว่ากันตามลำดับหรือว่าท่านผู้บังคับบัญชาพลเอก หมายความว่าท่านเป็นผู้บังคับบัญชาพลเอกนี่ก็หมายถึงว่าท่านผู้แบมือทวงสตังค์พลเอก เราเล่นกันตั้งแต่เด็กเล็กถึงเด็กใหญ่เป็นหน้าชื่นใจแสดงถึงความเรื่นเริง แต่วันนั้นทั้งประเทศเขาถือว่าเป็นวันเด็ก ในเมื่อเป็นวันของเด็กผู้ใหญ่ก็เลยพลอยเป็นเด็กไปด้วยช่วยกันเป็นเด็ก นี่เหตุผลที่จะบันทึกในคราวนี้ แล้วก็ต่อมาอีกตอนหนึ่ง ก็มานั่งคุยกันถึงว่าไอ้เรื่องการเกิดการตายนี่มันผ่านกันมาเท่าไหร่ สำหรับบุคคลคนหนึ่ง แต่ได้ว่าพอถามไล่เบี้ยกันไปถึงประวัติศาสตร์อยุธยา ก็เป็นอันว่าหาคนรู้เรื่องประวัติศาสตร์อยุธยาว่ามีกี่รัชกาลไม่ได้ ว่ารัชกาลไหนถ้าเวลาเท่าไหร่ ตั้งแต่หนึ่งถึงสุดท้าย รัชกาลไหนเป็น รัชกาลไหนชื่อว่าอะไรไม่รู้เรื่องกัน เป็นอันว่านักเรียนนักศึกษา จนกระทั่งจบปริญญา ก็ปรากฏว่า ลืมประวัติศาสตร์หมด ที่ตอนลืมประวัติศาสตร์นี่มันก็ชักยุ่ง ฉะนั้นในตอนนี้จะขอทบทวนประวัติศาสตร์สักนิดหน่อย แต่เรื่องพศนี่จะไม่ จะไม่นำมาบอก เพราะเรื่องพศนี่รู้สึกว่าจะยุ่งยุ่ง จะยุ่งยุ่งอยู่นิดหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าพศนี่ดูจะไม่ค่อยจะเข้าท่านัก เพราะก็ต่างคนต่าง ต่างตั้งกันเองนะมั้ง <coughs> ภาคเหนือบอกพศไว้อย่างหนึ่ง แต่ว่าภาคที่นักประวัติศาสตร์มาเขียนว่าสออีกอย่างหนึ่ง <coughs> ก็เป็นอันว่าเรื่องพศเนี่ยแน่นอนไม่ได้เพราะว่าประเทศไทยเรา ถูกข้าศึกรุกรานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพม่า พม่านี่แกมาเผาผลาญไปหมดเล่นเอายุ่งยุ่ง ในเรื่องประวัติศาสตร์ในตอนนี้จะขอประมวลมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สำหรับเรื่องโยนกนครสมัยพระเจ้าพังคราชพศพังไปเลย ความจริงในตอนนั้นใกล้สมัยที่พระพุทธเจ้านิพพาน เพราะว่าเป็นการสืบเนื่องกันมาจนกระทั่งถึงสมัยพระเจ้าพังคราชนี่จะมีพศประมาณสักเก้าร้อยปี คือพระพุทธเจ้านิพพานไปประมาณเก้าร้อยปี หรืออาจจะไม่ถึงดีก็ได้ แต่ว่าตามประวัติศาสตร์ตักสักพันปีกว่ามันก็คนละเรื่องกันไปแล้ว นี่จะขอเอาประวัติศาสตร์มาเป็นธรรมศาสตร์ ตอนนี้ก็จะขอพูดบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ประวัติศาสตร์เป็นธรรมศาสตร์ จะขอเอาเรื่องย่อมาพูดดังนี้ ว่าสมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยไทยออกจากอาณาจักรลานนามาแล้วก็เข้ามาตั้งอยู่ในดินแดนของขอมและเขมรพศทั้งเขาว่าอย่างนั้นนะพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด คุณบางกลางเท้า พ่อเมืองยาง กับขุนผาเมืองลาดพ่อเมืองเพชรบูรณ์ คบคิดกินแข็งเมืองไม่ยอมขึ้นกับเขมร แล้วก็ตีเมืองสุโขทัยเมืองหน้าด่านของขอม ชาวเมืองยกขุนบางกลางเท้าเพื่อเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่าขุนศรีอินทราทิต แล้วก็มาพศหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งเจ้าเมืองชอดตีเมืองตาก ขุนศรีอินทราทิตออกชนช้างพลั้งพลาด ขุนรามคำแหงโอรสเข้าป้องกันชนะในที่สุด มาพศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสองพระร่วงที่หนึ่งคือขุนศรีอินทราทิตสวรรคต โอรสคงทรงครองราชย์แทน เป็นมีพระนามว่าพระเจ้าปารราช คือพระร่วงที่สองขุนบานเมืองฮะพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบพระเจ้าปารราชสวรรคต พระอนุชาครองราชย์ต่อทรงพระนามว่าขุนรามคำแหงพระเจ้ารามคำแหง พระร่วงที่สาม พันพศหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าพระเจ้า พระเจ้าหงวนจีโง่ฮ่องเต้ เนลุก กุบไลขาน ทรงราชทูตจากจีนมาเจริญพระราชมัยตรีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกพระเจ้ารามคำแหง คิดหนังสือไทยขึ้นพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดพระเจ้าพระเจ้าขุนรามคำแหงยกทัพไปช่วย พระยาเมืองรายรบอาณาจักรลานนาคือหริภุญชัยจนชนะพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสามเกิดสงครามระหว่างสุโขทัยกับเขมร จึงได้อาณาจักรละโว คือตีขึ้นมาถึงลพบุรีพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ดพระเจ้าขุนรามคำแหงเสด็จประเทศจีนเป็นครั้งแรก มอบให้ขุนวังมะกะโทรักษามนคร ตอนนี้ มอบลูกเขยที่ และมะกะโทก็ลักพาพระราชธิดาหนีไปตั้งตัวเป็นกษัตริย์ที่เมืองเมาะตะมะ พระเจ้าขุนรามคำแหงเสด็จกลับมาถึงจึงจัดงานราชาภิเษกมะกะโทให้เป็นพระเจ้าฟ้ารั่ว และมอญขึ้นกับไทยหมายความว่าปกครองประเทศมอญพศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสามพระเจ้าขุนรามคำแหงเสด็จประเทศจีนเป็นครั้งที่สองพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบพระเจ้าขุนรามคำแหงสวรรคต ราชโอรสครองแทนทรงพระนามว่าพระเจ้าขุนเลอไทยคือพระร่วงที่สี่พศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ดน่าน หลวงพระบางเวียงจันทร์เวียงคำนครศรีธรรมราชเป็นต้นแข็งเมือง พอตอนนั้นเพราะว่าพระเจ้าขุนรามคำแหงนี่ตียันโนนไปปกครองถึงสิงคโปร์ พอสวรรคตลงเขาก็ไม่เกรงเขาแข็งเมืองขึ้นพศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสองพระเจ้าแสนเมืองมิ่ง พระอนุชาพระเจ้าฟ้ารั่วผู้ครองราชย์ต่อจากพระเจ้าฟ้ารั่ว ซึ่งขึ้นกับไทย พอตีเมืองตะนาวศรีก็มาถวายไปนี่ไม่ยอมขึ้นโดย เท่าแข็งเมือง พระประกาศตนเป็นเอกราชเสียอีกพศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสามสร้างเมืองซากังราวคือเมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองลูกหลวงให้โอรสครอง ตั้งขุนลิไทยเป็นมหาอุปราชแห่งสุโขทัยพศหนึ่งพันเก้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสองพระรามาธิบดีอู่ทองกรุงศรีอยุธยา ตีตะนาวศรีกทวายได้พระเจ้าเลอไทยทรงทูตมาเจริญพระราชไมตรีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดพระเจ้าเลอไทยสวรรคต โอรสสององค์ชิงราชสมบัติ พระเจ้าลิไทยชนะจึงได้ครองราชย์ ทรงพระนามว่าพระเจ้าศรีสุริยพงศ์ รามมหาราช รามมหาธรรมาธิราช ทรงพระนามว่าเจ้าศรีสุริยพงศ์รามมหาธรรมาธิราชพระองค์ที่ห้า เรียกกันทั่วทั่วไปว่า พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง พระบรมราชานะและต่อมาท่านบอกว่าพระบรมราชา พระงัว คุณหลวงพระงัว แห่งกรุงศรีอยุธยารบกับพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง แต่แต่ว่าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งรักษากรุงสุโขทัยได้ทุกครั้ง ในรัชกาลนี้ได้เชิญพระมหาสมณะจากลังกา มาปรับปรุงพระพุทธศาสนาตั้งลัทธิสยามวงศ์ โดยสายหลักจากลัทธิลังกาวงศ์สืบเนื่องมาจากทุกวันนี้ เป็นอนุว่าพระสงฆ์ของเราเวลานี้เรียกว่าลังกาวงศ์ แต่ได้ว่าที่ลังกาเขาเรียกว่าสยามวงศ์เวลาเขายับยืนเราไปตั้ง นอกจากนั้นก็ทรงสร้างพระพุทธชินราชพิษณุโลก พระพุทธชินสีที่นำมาไว้ที่วัดบวรนิเวศ พระศรีสักยมุนีนำมาไว้ที่วัดสุทัศน์ ในรัชกาลนี้ได้มีพระพุทธสีหิงจากลังกามาด้วยได้รับมา แล้วก็พศหนึ่งพันเก้าร้อยสามพระร่วงที่ห้านี้ได้ทรงนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วง ความจริงท่านไม่ได้ทรงเองท่านประชุมพระให้รวบรวม เรียกว่าตอนนั้นเป็นการสังคายนาพระไตรปิฎกกัน ปรับปรุงพระธรรมกันมากเป็นสมัยพระธรรม แต่ว่าในการนี้ปรากฏว่ามีขุนหลวงพระง่วเข้าไปร่วมอยู่ด้วย ที่ว่าเวลาที่เข้าไปตีตีเขาไม่ได้ ทีหลังก็ทำใหม่ทำท่าทางใหม่เป็นมิตรกันดีกว่า เข้าไปหาใช้ลิ้นเรื่องลิ้นของคุณหลวงพระโง่เนี่ยไม่ใช่เล่นแต่ลิ้นก็ไม่มีกระดูก และมีลีลาดีมีอาจารย์อปจายนกรรมดี ไม่ถือตนว่าเป็นเจ้า ไม่ถือตนว่าเป็นใหญ่เมื่อทำอะไรเขาไม่ได้ก็ทำใหม่ ทำหนักไม่ได้ก็ทำเบา เข้าไปร่วมปรึกษาหารือกับเขาตอนนี้เอาไว้เอาไว้ว่ากันทีหลังนะ ไปร่วมทั้งการสร้างพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระสักยมุนี เป็นว่าพศหนึ่งพันเก้าร้อยสามพระรูปที่ห้านี้ได้ทรงนิพนธ์ไตรภูมิด้วยความจริงพระ พระก็ทรงกันพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งสวรรคต โอรสครองราชสมพระนามว่าพระมหาธรรมราชาที่สองคือพระร่วงที่หกพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดพระบรมราชาพระง่ว ตีได้ซากังราว พระมหาธรรมราชาที่สองยอมเป็นเมืองขึ้นอยู่ร่วมในอาณาจักรไทยกรุงศรีอยุธยา เป็นอันว่าขุนหลวงพระง่วนี่เป็นนักรวมไทย ไม่ใช่แผ่อำนาจเพื่อประโยชน์อะไรเห็นว่าไทยแตกเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นสาขา เวลาจะมีอะไรเกิดเรื่องขึ้นมามันก็ยุ่งไทยน้อยสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ฉะนั้นจึงพยายามหาทางที่จะรวมไทยเข้ามาให้เป็นไทยเดียวกัน ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะเป็นใหญ่เป็นโต นี่เป็นลัทธิของนักรวมเมืองขุนหลวงพระง่วนี่ถ้าจะพูดกันไปจริงๆท่านพูดทั่วท่านผู้เฒ่าเล่าให้ฟังนะ คือว่าไม่ได้อ่านประวัติศาสตร์ ท่านบอกว่าขุนหลวงพระง่วนี่ก็คือ พระเจ้าพรหมมหาราชนั่นเอง นั่นจะไล่ฟัง นี่ไม่ใช่รู้เองนะเป็นคนผู้เฒ่าเล่ากันมาต่อๆกันมาฟังกันมาแล้วจะรวบรวมมาเล่าให้ฟัง นี่หมายความว่าท่านผู้เฒ่าที่เล่าให้ฟังนั้นท่านจะเล่าให้ฟังถูกหรือไม่ถูกก็ไม่ทราบเพราะท่านก็จำจำกันตลอดมามีหลายๆคนผสมผสานกัน แล้วก็จะคุยฟังเพราะนั้นว่าสุโขทัยมีกษัตริย์ปกครองต่อไปอีกสององค์ คือพระมหาธรรมราชาที่สามและที่สี่ ที่เรียกกันว่าพระร่วงที่เจ็ดและที่แปด แล้ววงพระร่วงก็สิ้นสุดลงเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่เรื่องพ.ศ. นี่ได้บอกแล้วนี่บอกว่าไม่แน่นอนนัก จะอะไรเอาอะไรแน่นอนไม่ได้จะเชื่อไม่ได้นะ เขาว่าว่าอย่างนี้ก็ว่ามันส่งเดชไปมันจะไปยุ่งยุ่งถ้าไม่มีซะมั่งก็จะไม่ดี ต่อมาสมัยกรุงศรีอยุธยา รัชกาลที่หนึ่ง ก็ได้แก่พระเจ้าอู่ทองคือพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ พระเจ้าอู่ทองทรงสร้างกรุงศรีอยุธยา ใช่ไหม นี่ไม่ต้องเล่าแล้วเรื่องประวัติศาสตร์เขามีอยู่แล้ว และพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม สร้างกรุงศรีอยุธยาสำเร็จ พระเจ้าอู่ทองครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ความจริงพระเจ้าทองนี่ก็เป็นพระเจ้าเหลนของพระเจ้าพรหมมหาราช นะจำไปด้วยนะผู้เฒ่าไล่ฟังไปงั้นเป็นพระเจ้าเหลน เหลนนั่นแหลนก็ไม่รู้ มาพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ได้นครราชสีมาเธอตีนครราชสีมาเข้ามารวมกัน แล้วก็นครจันทบุรี ได้เขมรมาเปลืองเป็นเมืองขึ้นครั้งแรกเห็นไหม สำหรับรัชกาลที่สองของกรุงศรีอยุธยาพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสองพระรามาธิบดีที่หนึ่งคือพระเจ้าทองสวรรคต พระราเมศวร นะ พระราเมศวรราชโอรสครองราชแทน ตอนนี้ มาสำหรับรัชกาลที่สาม เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามพระราเมศวรถวายราชสมบัติแด่สมเด็จ พระบรมราชาธิราชขุนหลวงพระงั่วซึ่งเป็นพระปิตุลาคือเป็นลุง เป็นอนุว่ารัชกาลที่สองถวายราชสมบัติแก่รัชกาลที่สาม ให้ดู ดูความเป็นอนัตตานะที่เราคุยกันนี่จะรู้เรื่องคุยเรื่องธรรมศาสตร์ แต่เอาประวัติศาสตร์มาเป็นธรรมศาสตร์ แล้วก็ต่อมาพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่กองทัพนะทรงยกกองทัพไปตีภาคเหนือของหลวงพ่อโง่นี่ ชนะทั้งหมด หมายความยึดสุโขทัยได้ แล้วก็พศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าทรงยกกองทัพไปตีได้นครพังคาและก็แซงเซาพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ทางซากังราวแข็งเมืองกำแพงเพชรและก็ทรงปราบได้ราบคาบพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดเสด็จตีพิษณุโลกมีชัยชนะเอาละสิ แล้วก็พศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าทรงยกทัพไปตีซากังราวมีชัยชนะพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดทรงยกทัพไปตีซากังราวชนะพระมหาธรรมราชาที่สองสุโขทัยยึดหมดพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสามตีเชียงใหม่ เจ้าเมืองนครลำปางยอมเป็นเมืองขึ้น นี่รัชกาลที่สามจำให้ดีนะ มองดูเวลาหมดเวลาแล้วนี่ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้คอยรับฟังเทปหน้าต่อไป